เพราะเธอคือ Puankookit คู่ธุรกิจคนไทย ช่วยคิดและช่วยมอบแรงใจ ให้ทุกทุกก้าวไม่มีท้อ Puankookit
คุณอาจเป็นคนหนึ่งที่เคยเจอกับปัญหากลิ่นตัวจากเจ้าสุนัขจนไม่กล้าพาออกไปเที่ยวนอกบ้าน แต่ปัญหานั้นก็สามารถจัดการได้ด้วยแนวคิดของผู้แทนธุรกิจรายนี้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ด้วยความรักและใส่ใจในชีวิตความเป็นอยู่ของเจ้าสี่ขาแสนรัก จึงทำให้ผู้แทนธุรกิจรายนี้ คิดผลิตน้ำหอมเพื่อดับกลิ่นสำหรับสุนัขที่มีคุณภาพและตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างครบครัน โดยไม่ต้องหวังพึ่งน้ำหอมราคาแพงจากต่างประเทศอีกแล้วล่ะค่ะ
พี่น่ะจะอาบน้ำให้เขาเอง เวลาเราจะอาบน้ำก็ต้องใช้แชมพูก่อน คือวันเดียวมันก็คือกลิ่นมันต้องหมดไป ก็มาคิดว่าเอ้ยทำอะไรที่มันทำให้หอมนาน
จากการสำรวจข้อมูลธุรกิจเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงในปีนี้ พบว่ามีมูลค่าตลาดรวมถึง 10,500 ล้านบาท โดยธุรกิจบริการด้านสัตว์เลี้ยงนั้น กินส่วนแบ่งการตลาดอยู่ถึง 14% หรือคิดเป็นมูลค่าประมาณ 1,400 ถึง 1,500 ล้านบาท ซึ่งนับว่าเป็นธุรกิจที่ยังมีโอกาสเติบโตได้อีกมากเลยล่ะค่ะ
น้ำหอมเนี่ยสำคัญคือละอองสเปรย์เนี่ยเขาก็จะไปเกาะปลายขนสุนัขมันก็จะไม่โดนผิวเขา อันนี้คือมันเป็นความใส่ใจของผลิตภัณฑ์ด้วยว่ามันจะต้องปลอดภัย
สเปรย์น้ำหอมสำหรับสุนัขแบรนด์นี้มีให้เลือกถึง 5 กลิ่นด้วยกันค่ะ ซึ่งแต่ละกลิ่นนั้นผสมจากหัวน้ำหอมคุณภาพดี จึงทำให้สเปรย์น้ำหอมแต่ละขวดติดทนนานและมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใคร
ถ้าคุณทำผลิตภัณฑ์อะไรแล้วคุณนึกถึงคนที่ใช้ว่าเขารู้สึกยังไง จะทำให้ผลิตภัณฑ์อยู่ไปได้ตลอด
ด้วยความใส่ใจในทุกขั้นตอนการผลิตที่เน้นความปลอดภัยและสุขอนามัยของสุนัขเป็นหลัก บวกกับราคาที่ถูกกว่าสินค้านำเข้าในคุณภาพใกล้เคียงกัน นั่นจึงทำให้แบรนด์นี้เป็นที่ติดอกติดใจทั้งผู้ที่ต้องการดูแลสุนัขด้วยตนเอง และร้านอาบน้ำตัดแต่งขนสุนัข รวมไปถึงโรงพยาบาลสัตว์ชั้นนำของประเทศอีกด้วยล่ะค่ะ
ถ้าเรากล้าคิดแล้วมันไม่ต้องเหมือนใคร แล้วทำไปเลยอะโดยที่เราใช้ใจอะ
เมื่อกล้าที่จะคิดผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าได้อย่างตรงใจ โอกาสที่คุณจะเป็นคนหนึ่งที่จะประสบความสำเร็จในวงการธุรกิจก็มีมากขึ้นค่ะ คุณผู้ชมคะ บนโลกธุรกิจยังมีพื้นที่ว่างสำหรับความคิดที่ดีเสมอ ไม่แน่นะคะ ผู้แทนธุรกิจคนต่อไปอาจจะเป็นคุณก็ได้ค่ะ อยากได้ข้อมูลดีๆแบบนี้คลิกมาอ่านเพิ่มเติมได้ที่ www.bangkokbank.com/Puankookit สำหรับวันนี้พลอยลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
ก้าวไม่มีท้อ Puankookit